นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่า อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภทนัง
โภชนัง
อุทะกังวรัง
อุทะกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ต่อไปถวายสังฆทาน อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ
ขอพระภิกษุ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
เพื่อความเจริญก้าวหน้า
เพื่อความเจริญก้าวหน้า
เพื่อความร่มเย็น
เพื่อความร่มเย็น
เพื่อให้เกิดบุญ
เพื่อให้เกิดบุญ
เกิดปัญญา
เกิดปัญญา
กิเลสหมดไป
กิเลสหมดไป
ทำมาค้าขึ้น
ทำมาค้าขึ้น
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข
และข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
และข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้
ขออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้
ถึงมารดาบิดา
ถึงมารดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
มิตรสหายทั้งหลาย
มิตรสหายทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
คนเคยร่วมรักสมัครใคร่ทั้งหลาย
คนเคยร่วมรักสมัครใคร่ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เทพบุตร
เทพบุตร
เทพธิดา
เทพธิดา
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา
ที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา
ที่ปกปักรักษาวัดเขาพุทธโคดมแห่งนี้
ที่ปกปักรักษาวัดเขาพุทธโคดมแห่งนี้
และพระยายมราช
และพระยายมราช
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
แม่พระเพลิง
แม่พระเพลิง
แม่พระพาย
แม่พระพาที่เจ้าทาง
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
ยักษ์เปรตอสุรกาย
ยักษ์เปรตอสุรกาย
พูดผีปีศาจ
พูดผีปีศาจ
ผีสางนางไม้
ผีสางนางไม้
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เวียนว่ายตายเกิด
ที่เวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏสงสาร
อยู่ในวัฏสงสาร
และอาศัยอยู่บริเวณวัดเขาพุทธโคดมแห่งนี้
และอาศัยอยู่ในบริเวณวัดเขาพุทธโคดมแห่งนี้
ขอจงรับส่วนกุศลผลบุญ
ขอจงรับส่วนกุศลผลบุญ
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเทอญ
อ่ะอันนี้ก็ ยกไทยธรรม